ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ CFMOTO ในการเดินหน้าบุกตลาดเมืองไทยอีกครั้ง ล่าสุดมีกระแสข่าวยืนยันเข้ามาครับว่า CFMOTO จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะมาถึง โดยจะมีการเปิดตัวรถใหม่พร้อมกันทีเดียวอย่างน้อย สาม รุ่น และอย่างมากไม่เกิน สี่ รุ่น หนึ่งในนั้นที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวอย่างแน่นอน นั่นก็คือ สี่ห้าศูนย์ ซี แอล ซี รถ cruiser สไตล์อเมริกัน bobber ซึ่งใช้เครื่องยนต์ร่วมกันกับ สี่ห้าศูนย์ เอ็ม ที Adventure Touring ในแบบ สอง สูบเรียง Double Overhead Camshaft แปด วาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ เพลาข้อเหวี่ยงแบบ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา มาพร้อมกับเพลา balancer คู่ ปริมาตรจริง สี่ร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า ซีซี ให้กำลังสูงสุด สี่สิบจุดเจ็ด แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่สิบสอง นิวตันเมตร ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ขับเคลื่อนด้วยสายพานที่แตกต่างจาก สี่ห้าศูนย์ เอ็ม ที โดยใช้สายพานมาตรฐานโลก ยี่ห้อเกส ซึ่งไว้วางใจได้เรื่องความแข็งแรงทนทาน โดย สี่ห้าศูนย์ ซี แอล ซี รุ่นที่จะมีการเปิดตัวในเมืองไทยนั้น คาดว่าจะเป็นแบบเบาะนั่งคู่ที่มีการเปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงปลายปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา แต่ว่าล่าสุด CFMOTO ได้มีการเปิดตัว สี่ห้าศูนย์ ซี แอล ซี เบาะนั่งเดี่ยว ในงานปักกิ่ง International Motorcycle Exhibition สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดตัวด้วยราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบ หยวน คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง หยวนต่อ ห้าจุดศูนย์ห้า บาทครับ ความจริงแล้ว สี่ห้าศูนย์ ซี แอล ซี เบาะนั่งคู่ก็มีเสน่ห์ในการใช้งาน และรูปแบบดีไซน์ที่โดนใจ แต่โดยส่วนตัวของผมแล้วมีความชื่นชอบแนวทางของ bobber เบาะนั่งเดี่ยว ซึ่งเจ้า สี่ห้าศูนย์ ซี แอล ซี คันนี้ดีไซน์ออกมาได้โดนใจเป็นอย่างยิ่ง โดยมีการเน้นการออกแบบเบาะนั่งเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอยที่ได้รับการปัดเงาและเย็บอย่างประณีต มีความหนา ห้าสิบห้า มิลลิเมตร เป็นเบาะของ Marshmallow ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ไฟหน้าทรงกลมแบบคลาสสิก แอล อี ดี ที่เหมือนกันกับรุ่นเบาะนั่งคู่ จุดที่โดดเด่นของ สี่ห้าศูนย์ ซี แอล ซี ก็คือ หน้าจอเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที ทรงกลม สามจุดหก นิ้ว ที่สามารถแสดงผลระบบการนำทางของ Motoplay เต็มพื้นที่หน้าจอ และมีการโชว์ตัวเลขความเร็ว ตัวเลขเกียร์ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงที่เหลืออยู่ มิติตัวรถระหว่างเบาะนั่งเดี่ยวกับเบาะนั่งคู่ ก็จะคล้ายๆกัน โดยความยาวเท่ากันครับ ความกว้าง เบาะนั่งเดี่ยวจะกว้างกว่า สิบ มิลลิเมตร ความสูงมากกว่า ยี่สิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อเท่ากัน เบาะนั่ง เจ็ดร้อยสิบห้า มิลลิเมตร จะสูงกว่าเบาะนั่งคู่ สิบ มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ สิบสอง ลิตร ใบเดียวกัน แต่ว่าน้ำหนักตัวรถ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม จะเบากว่าเบาะนั่งคู่ถึง สี่ กิโลกรัมครับ โช้คอัพหน้าเป็นแบบ upside down ขนาดแกน สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ช่วงยุบ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร โช้คอัพหลังเดี่ยว ช่วงยุบ เก้าสิบหก มิลลิเมตร เปลือย subframe ท้าย ทำให้เบาะนั่งเดี่ยวมีความโดดเด่นและสวยงาม ดิสเบรกหน้าเดี่ยว radial mount ของเจจวน สี่ ลูกสูบต่อข้าง ขนาดจาน สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร มาพร้อม เอ บี เอส สอง Channel ดิสเบรกหลัง หนึ่ง ลูกสูบ ขนาดจาน สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ยางหน้า หนึ่งร้อยสามสิบทับเก้าสิบ วงล้อ สิบหก นิ้ว ยางหลัง หนึ่งร้อยห้าสิบทับแปดสิบ วงล้อ สิบหก นิ้ว มีความเป็นไปได้สูงครับที่ CFMOTO เมืองไทย จะมีการเปิดตัว สี่ห้าศูนย์ ซี แอล ซี เบาะนั่งคู่ออกมาก่อน ส่วนรุ่นเบาะนั่งเดี่ยว จะมีการเปิดตัวตามมาหรือไม่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ